เมื่อเมื่อ
คิวมาพอดี
นกอะไรครับเนี่ยเจอที่สวนนะฮะ
มาบัง มาบังนกนี่นกหูหยังบ่หู
โยกซ้ายโยกขวานะฮะ
พ่อมันเห็นเป็นหนัง แลนดิล่ะ หุ่นนกหนัง
คือน้องมาเกาะที่นี่นะครับ สงสัยเหนื่อย ไม่ทราบว่าเป็น สัตว์สงวนหรือสัตว์อนุรักษ์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่เราไม่ทำอะไรนะครับ
มันเหมือนนกฮูก
น้องมาเกาะที่สวนครับ
พ่อนกหยังนะนกฮูกบ่น่ะ หนอนแสบได้อ่ะ
ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ
กาไหนอ่ะอือมัน